เบอร์หนึ่งของน้องเกลตอนนี้เลย คือใครครับ
Coway. Coway.
โอ้โห มาครับนี่คือ การเฉลิมฉลองที่สุดของแบรนด์ Subscription Here's to Coway ไม่ได้ดื่มน้ำมาก่อนขึ้นเวทีเหรอฮะ
ทริคคือให้อดน้ำมาตั้งแต่เช้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแม่ก็ยอม
แต่เขาชอบน้ำเย็น เด็กก็ชอบน้ำเย็นค่ะ
เด็กชอบน้ำเย็น นี่แหละฮะ
น้องไปนั่งกินกับคุณแม่ไหมเดี๋ยวเสื้อเปื้อน โอเค มาคุณแม่
ดาราสาวขายของเก่งมาก งานวันนี้นะคะทุกคนพวกเราก็ได้รู้ว่าเบอร์หนึ่งของเจ๊เกลตัวนี้คือใครก็คือ Coway นั่นเองพรีเซนเตอร์คู่ใหม่นะคะของ Coway ก็คือคุณแม่ชมกับน้องเกลนั่นเองค่ะ และอยากจะบอกว่าดาราสาวแอบิเกลไม่ทำให้ใครผิดหวังเลย เพราะว่าลีลาการขายของบนเวทีของเจ๊เกลนั่นก็คือกินขาดไปเลยล่ะค่ะ
พรีเซนเตอร์คู่ใหม่ของ Coway นะฮะ
แต่รวบรวมการทำหน้าที่บนเวทีของดาราสาวแอบิเกลหรือว่าเจเกลของพี่ๆ FC มาให้ดูอย่างเต็มอิ่มเลยนะคะ อยากบอกว่าเจเกลของเราเก่งมากค่ะทุกคน ดูจากสีหน้าของลูกค้าแล้วก็น่าจะชื่นชอบมากเลยค่ะ น่าจะเอ็นดูเจ๊เกลของเรามากๆเลยนะคะ และครั้งนี้นะคะและทุกๆครั้งนะคะกำลังใจดีๆของแอบิเกลกับคุณแม่ชมนะคะ ก็คือครอบครัวนั่นเองค่ะ วันนี้คุณยายหนิงไม่พลาดนะคะ คุณยายหนิงป้าป้าน็อตพี่สายพี่ยุเฮียโอ๊ตคุณย่าก็มานั่งรอเชียร์นะคะ ทุกคนเป็นภาพที่อบอุ่นเช่นเคยค่ะ แต่ใดๆนะคะป้าป้าน็อตก็คือหล่อมากจริงๆ พี่สายกับพี่ยุยิ่งโตก็ยิ่งหล่อนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมการทำหน้าที่ของดาราสาวแอบิเกลบนเวทีกันเลยค่ะ แอบรวบรวมมาให้แล้วจุใจอย่างแน่นอน เพราะว่าความน่ารักของดาราสาวแอบิเกลก็คือเต็มเปี่ยมเกิน 100%ค่ะทำหน้าที่ได้ดี จนพิธีกรต้องถามแม่ชมนะคะว่า train มายังไง เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะว่าแม่ชมนะ จะตอบว่ายังไงนะคะทุกคนค่ะ
เข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการฮะและเฉลิมฉลองไปด้วยกัน จ้าเอ มาฮะ ได้เวลาส่งให้กับท่านบริหารครับ กำลังรินแล้วนะฮะ และร่วมกันเฉลิมฉลองไปด้วยกันครับ เสียงดังกับน้องเกลด้วย โอ้โห มาครับนี่คือ การเฉลิมฉลองที่สุดของแบรนด์ Subscription Here's to
เบอร์หนึ่งของน้องเกลตอนนี้เลย คือใครครับ
Coway.
น้องเกลด้วย โอ้โห มาครับนี่คือ การเฉลิมฉลองที่สุดของแบรนด์ Subscription Here's to
เบอร์หนึ่ง
โอ้โห มาครับนี่คือ การเฉลิมฉลองที่สุดของแบรนด์ Subscription Here's to Coway ดีครับ แม่ train ยัง
Coway.
งานวันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยขอบพระคุณและสวัสดีครับ แม่ train ยังไงแม่ต้องบอกเคล็ดลับ
ทริคคือ ให้อดน้ำมาตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ดื่มน้ำมาก่อนขึ้นเวทีเหรอฮะ
ทริคคือให้อดน้ำมาตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวก่อนนะแม่ก็ยอม
แต่เขาชอบน้ำเย็น เด็กก็ชอบน้ำเย็น
เด็กชอบน้ำเย็น นี่แหละฮะ
น้องไปนั่งกินกับคุณแม่ไหมเดี๋ยวเสื้อเปื้อน โอเค มาคุณแม่ถือให้มา
ไปฮะ มาขอบคุณครับ
ชีวิตก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ใช่ค่ะ
เดินไป เก่งมากค้างไว้นะค้างไว้นะ ค้างไว้ลูกโอ้ยสวยมากสวยมาก เก่งมาก สีชมพูแบบที่เกลชอบเลยประมาณนี้ พอแล้วโอเคครับ
หิวน้ำอีกแล้ว
ไม่ได้ดื่มน้ำมาก่อนขึ้นเวทีเหรอฮะ
ทริคคือให้อดน้ำมาตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวก่อนนะแม่ก็ยอม เยี่ยมมากฮะ ไม่เคยเห็นพรีเซนเตอร์คนไหน tie-in ให้เยอะขนาดนี้แล้วนะฮะ กดน้ำไปประมาณ 5 แก้วนะฮะ <laughs> แล้วก็ดื่มโชว์ด้วย เชิญเลยครับ สวยมาก อ๋อ ขอนิ้วใช่ไหมฮะ เบอร์ number one ฮะ Yes, please bring your finger up and put that big smile on your faces. เยี่ยมเลย อย่างที่เห็นในคลิปฮะเบอร์หนึ่งในใจน้องเกลตอนนี้เลย Coway น้องเกลเห็นตัวเองในจอ <laughs> ช็อตที่หนึ่งเรียบร้อยนะฮะ ขอเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะฮะ ขอขอบพระคุณ Mr. Myung Sok Park ครับ Thank you very much. ขอบคุณ Thank you Mr. Woo Jin An ครับ Thank you. Please take your seats. Thank you very much. ขอบคุณครับ แล้วเราถัดไปครับ ขอเชิญโคดี้ แล้วต้องขออนุญาตแจมด้วยนะฮะ ครับผม เชิญครับ เยี่ยมเลยน้องเกลชูหนึ่งนิ้วไว้นะ เยี่ยมมาก เชิญเลยครับ สวยมาก อ๋อ ขอนิ้วใช่ไหมฮะ เบอร์ number one ฮะ Yes. Please bring your finger up and put that big smile on your faces. เยี่ยมเลย อย่างที่เห็นในคลิปฮะ เบอร์หนึ่งในใจน้องเกลตอนนี้เลย โคเว น้องเกลเห็นตัวเองในจอ <laughs> ช็อตที่หนึ่งเรียบร้อยนะฮะ ขอเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะฮะ